สวัสดีจ้า นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่ง งัวน้อยกินนมครับ ใส่ชุดบัวน้อย บัวน้อยกำลังดื่มนม บัวน้อยกำลังกินนม นี่ครับ สะออนสุดเป็นลาย ชาเมน
ว่าไงจะกินนมนอนแล้ว
งัวน้อย งัวน้อยจะกินนมนอน ใส่ชุด บัวน้อย บัวเล็ก โอ้ย เสียงดูดนม โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ เบิด บัวน้อยกำลังกินนม บัวน้อยกำลังกินนม <laughs> กินนมก็มีเสียงครับพี่น้องครับนี่ สุดนี่เป็นใส่สุดวัวน้อยครับพี่น้องนี่
เอาจับเอา จับเอาหัวนม
เสียบในพร้อมแม่นลูกพยาบาล เสียบในพร้อมแม่นลูกพยาบาล อีจีนจี หลับแล้วครับพี่น้องหลับแล้ว บัวน้อยหลับแล้ว กินนมเหมือนแล้วก็จะหลับแล้วครับพี่น้อง ฮะ
อืม นี่
โอ้บักเห็บ โอ้
เอาไปอีม
โอ้มาเลยนี่ มันขึ้นลูกกูแล้ววะ บักเห็บครับพี่น้อง นี่ อุ้ย